อาปากอยู่สัดๆเลยนะ ปากแดงๆ นั่นดิ เป็นหมู่เลย
หอยแครงหินก็เอาโลดเลยจ้ะ
หนึ่ง สอง
อืมหอยแครงหิน
สาม
หอยกระพงถ้ามันหน่วย่ใหญ่กัน
สี ตัวน้อยเอาไว้ก่อน
เอาเลยก็ได้
สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า ในทะเลพี่น้องเช้านี้ ก็ นี่พา น้องก้อย
ยังยังบ่ได้กลับ
สวัสดีจ้า
นี่พันได้ครับพากันมาหาหอยต่อพี่น้องครับ น้องก้อย
สาวสกลคนพัดถิ่น
สาวสกลคนพัดถิ่นนี่ฝาก พี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้น้องก้อยสาวสกล นำหน่อยด้วยครับ
มีทั้ง YouTube และแฟนเพจไหมแน่
ค่ะ ค่ะแฟนเพจแฟนเพจชื่อก้อยแก้ว
ชื่อ
Channel จ้ะ
อืมถ้าทางแฟนเพจชื่อก้อยแก้ว Channel เนาะ
จ้า
จ้า
ถ้าทาง YouTube ก็
ก็
ก้อยแก้วสาวสกล
ก้อยแก้วสาวสกลคนพัดถิ่น
คนพัดถิ่น
เกิดพี่น้องเบิ่ง
มาอยู่ภาคใต้คือกันแต่มาอยู่สุราษฎร์เนาะมาทำ
สวนยาง
สวนยางพี่น้องอืมถ้า ผู้ใด นั่นก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องแน่นี่
จ้า ฝากฝากพี่น้องติดตามเนี่ยเด้อจ้า
จ้า
ทางทาง YouTube และแฟนเพจจ้า
อันนี้เขาพามาหาหอยครั้งแรกเหมือนกันไม่เคยมา
เคยมาจ้ะ
พามาหาปูแล้วเมื่อคืนนี่ก็ ให้สติ๊กสอนวิธีหาหอยเนาะว่ามันอยู่แบบใด หอยคาง เดี๋ยวมาลุ้น
แต่เมื่อกี้เนี่ยได้เลยหน่วยหนึงหน่วยบักใหญ่
ดี
อันนี้
ดี
หน่วยบักใหญ่
อ๋อ ไปเราไปหากันต่อครับ นี่สติ๊ก นี่พี่น้องนี่
นี่ ตัวบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่
หอยเม่น
พา
ตัวบักใหญ่คือกัน
น้องๆพากันเก็บ เดิน หาไปทำแบบนี้แหละพี่น้อง
หอยเม่นยังยังหลายคือเก่าหอยเม่นจ้ะ
ยังหลายคือเก่า
ต้องสังเกตดีๆจ้ะนี่
แล้วหอยเราจะเก็บหอย หอยแครงขนหรือหอยคางก่อนพี่น้องแล้วค่อยลงไป
นี่ไง นั่นแหละ โอ้ยบ่แม่น
ลงไปหาหอย
กระพง
กระพงข้างล่างครับ
เดี๋ยวค่อยขึ้นมาหาใหม่เนาะ
บรรยากาศยามเช้า พาพี่น้องชมวิว นี่นี่สติ๊กอยู่ข้างบนนี่ สองตัว
พาพี่น้องเก็บหอย
อุ้ยปิ้งหมอยหอย
โอ้ย เอาไม่เห็น เห็นโผล่โผล่นึกว่าหอย
โอเค เขียนมั่วแล้ว นี่ดิปิงหลายขนาดเลย ปิงทะเล
อันนี้ดิอันนี้แม่นบ่
แม่นสติ๊กตัวนี้ อืม
อันนี้
แบบกินก็เจอปิงครับแบบนี้
เลาะมันลุกข้างหลังเราเคน มักไอ้สวิงไว้ไปเอาไอ้นี่
แล้วหอยกระพงข้างล่าง
ด้อมด้อมมองมองเลย
เดินหาไปแบบนี้
โอ้ยปิ้ง
ถ่ายแต่เสื้อมีแต่บ่าวเคนก้มเก็บก้มเก็บวันนี้ที่ถ่ายมุมกว้างๆพี่น้องขอมาว่าถ่ายมุมกว้างๆให้เบิ่งแน่ เดินหาแบบใดก็เดินหาประมาณนี้นะพี่น้อง สังเกตดีๆครับ
ปิงหลายหลาย
นี่นี่สติ๊ก
สิได้
ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วหอยฮะ นี่ไง นี่นี่พี่น้องอยู่แบบนี้นี่ เป็นหลุมอยู่แบบนี้ตัวใหญ่ได้นี่สติ๊ก นี่ไง
หอยคาง หอยแครงขน แต่ก็มีคือหอยซักตีนเนาะ
จ้า พาพี่น้องพา น้องก้อยมา หาครั้งแรก <laughs> มาหาปูเมื่อคืนก็ม่วนขนาด
แม่นบ่ บ่แม่น
โมเมนจ้า ค่อยๆย่องสังเกตดีๆ บรรยากาศ สวยงามขนาดพี่น้อง ดูดิ หาเป็นแล้ว หาเป็นแล้วพี่น้อง <laughs> เจอแล้วเริ่มเจอแล้ว เริ่มเจอแล้ว อืม โอเคมักบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง สวยงามขนาดบรรยากาศยามเช้า ไป ลุยหากันต่อครับ
ก็หลายนี่นี่ค่ะ
พี่น้องสาวติ๊กอะแนะนำอยู่ นี่ทางนี้หลายอยู่ นี่เดี๋ยวอยู่ เป็นหมู่เลย
หอยแครงหินก็เอาโลดนี่จ้ะ
หนึ่ง สอง
อืม
สาม
หอยตะแคงถ้ามันหน่วย่ใหญ่ก็
สี ตัวน้อยเอาไว้ก่อน
เอาเลยก็ได้
สี่ตัว
บางทีก็เห็นหน่วยใหญ่เก็บเลย
อยู่เป็นกลุ่มอยู่ต้องสังเกตดีๆเด้อ
อีเลน จากอันนั้นอยู่จักหน่อย
นี่เห็นได้สี่ตัว
ปัด
มุมเดียว
ได้สี่ตัวเลย
<laughs> มุมเดียว มุมเดียว
แถวแถวนี้ไปนี่เลาะเลาะนี่เด้อนี่นี่สิเลาะไปช่วงเดียว เออ
<laughs> แนะนำ
บ่ต้องบ่ต้องทางหันก็บ่ค่อยมีบ่ค่อยขึ้นมาทางนี้
ดูดิ เห็นดิพี่น้อง หอย
เลาะไปนำนี่
หอยมันจะอยู่ช่วงข้างบนๆแบบนี้เห็นดิ ไปลุยกันต่อ พากันหาอยู่ทางโน้น นี่ก็หามาเรื่อยๆคือกันนี่พี่น้อง เจอหอยนี่ นี่ แซ่บคือการหอยนี่ หอยหื่นหอยซักตีนบ่ ถ้าอันนั้นแต่คนพื้นที่ไปเรียกหอยหื่น หาหาต่อพี่น้อง เหลือแต่เปลือก สาวติ๊กเจอแล้วพี่น้อง หนึ่งตัว
นี่ หอยแครงขนหรือหอยคาง หอยกระพงหน่วยใหญ่ค่ะเห็นสติ๊กเก็บเลย
<laughs> เก็บไปเลย
เลาะหาแบบนี้นะพี่น้อง
หอยคาง
อืม
นี่อีกหน่วยนึง รีอยู่ในหอยกระพงนี่
สังเกตดีๆ อยู่ในขี้โคลน
สองหน่วย หอยกระพงค่อยมาอ่ะ หลายบักคักหอยกระพงกับพี่น้องคือเก้ามารอบใดกะ
หลาย อะไรพอได้อยากได้กิน
ใกล้สิเบิดฤดูเพิ่นแล้วได้นี่เนาะบ่เคนเนาะ
แมน
เพิ่นสิ หายไปเองโดยอัตโนมัติเลยพี่น้อง
ก็จะขึ้นมาใหม่
ไปใส่
อืมเริ่มขึ้นแล้วพระอาทิตย์
โอ้ยเจออีกแล้ว
ติ๊กเจออีกแล้วปุ๊
หอยบักใหญ่
<laughs>
นึกว่าบ่คิดว่าน้ำเริ่มขึ้น
พาพี่น้องมาเที่ยว ยามเช้า นี่ไงบ่าวเคียงก็เจอ
ไปยัง
นี่
นี่ไง
นี่
นี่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  หอยคาง แต่ว่าหน่วยบ่ใหญ่ปานใด นี่นี่นี่
อืม
หอยตีนหินบ่นี่ หอยตีนหินก็หอยคาง
แพ็คคู่
บางทีก็ขี้เลนโอบเพิ่นไว้ก็สังเกตยาก
มองไม่เห็นเนาะ
กลับมาที่เดิมบางทีก็เอ้า
เจออีก
ย่างข้ามไปแล้ว กับมีอีกทีก็ช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆเนาะบ่เคนเนาะเหมือนกับว่าเพิ่นดันตัวเองขึ้นมาจากขี้เลนขี้ตม
จะไล่ลง แม่เดี๋ยวเราจะไล่ลงไปข้างล่างก่อนเดี๋ยวน้ำเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง
จ้า
ไปครับ แอบอยู่ก้อนหินพี่น้อง นี่ดิอ้าปากอยู่ ตัวเบลอเลย อ๋อ อยู่ในข้างก้อนหินเลยเนาะ อืม
ถ้าติเก็บหอยอันนี้
หอยชิง
หอยชิงหรือหอยแครงหินเนาะติดหิน
หอยชิง
แกะเอาในหิน
บรรยากาศ
เจอบ้างไหม
เหมือนบรรยากาศพี่น้องสวยๆอาทิตย์กำลังขึ้น
อุ้ยนี่ไง
อ่าน
ตัวหน้าเลย
มีตัวหน้าเลย
นี่
โอ้ พี่น้อง
สวยขนาดเลย อืม ได้ปะ
<coughs> โอเคเนี่ยไม่ได้เห็นเลย ลุยกันต่อพี่น้อง หอยชิง หอยชิงพี่น้องอืม
หอยชิงนี่ก็แซ่บ
โอ้
เป็นตัวน้อย แต่อ้วนอ้วนเลย
เนื้อข้างในหั่นเนาะบ่เคนเนาะ
แม่นจ้ะ อุ้ยนี่นี่นี่
เนี่ย
นี่พี่น้อง แบบนี้นะแม่นแหละต้องสังเกตดีๆไหนอีก
ข้าง
อืม อยู่รวมกันทั้งหอยชิ่งหอยคาง หอยแครงขน นี่นี่ก็แม่นนี่
มันหยังก็เอาโลด
ได้ก็เอารถ
นี่ดิ อืม สังเกตในพื้นต่อ เก็บขนาดสติ๊กปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยมืออาชีพเนาะ <laughs> พี่น้อง อาปากอยู่สัดๆเลยนะ ปากแดงๆ นั่นดิ เย่พร้อม อาปากอยู่เลยน้ำ น้ำลงใหม่ เพื่อสิอ้าปากตรงช่วงน้ำลงใหม่กับตอนน้ำขึ้น พอลงได้สักพักแล้วเพื่อนก็สิ หาไม่ค่อยเจอแหละพี่น้อง สังเกตในน้ำดีๆ อืมเสียงเรือ เสียงเรือ แสงแรกของเช้านี้ ได้พลาสติก อ่ะ ถือตัวอย่างนี้
ช้อนเนาะ
<laughs>
ปกติเก็บหอยนี่
ไอ้ชิง
หลายอีหลีมันแผ่นอยู่
เก็บเลยจ้าเดี๋ยวว่าเคน
มันแผ่นซ่อนอยู่
ถ้าหาหอยคางต่อเดี๋ยวหอย ข้างนอกไกลๆเพื่อนก็หาปลาอยู่พี่น้อง ข้างนอกเลย เช้านี้คนหาอยู่หากินหลาย บรรยากาศก็สวย เดินหากันเรื่อยๆพี่น้อง พอด <laughs> อย่างนี้ ตายแล้วบ่ พอดมันคือใหญ่แท้ มีไข่มุกเมโลบ่นี่ อ๋อ มันจะกำปั้นเลย หนึ่งหน่วย หน่วยใหญ่คัก เจอจักสิบหน่วยนี่ พอเลย เดินหาแบบนี้แหละพี่น้อง เฮ้ยยังอันนี้ โอ้ยมีปู ปูเข้าไปอยู่แล้วพี่น้อง มีแล้ว สำรวจตามซอกหินหลืบหินแบบนี้ครับ น้ำหลืบหิน ดี ได้อยู่หอยนี่ พี่น้องพ่นน้ำเจี๊ยดๆเลย นี่ นี่หินนี่ก็มี อืมเออเถอะโหหาเบิ่งน้ำซอกหินซอกหินสังเกตดีๆพี่น้องนี่ดิ เจออีกแล้วในก้อนหินเนาะตามหลืบหินแบบนี้สิได้อยู่สติ๊กเอาหอยไปเก็บก่อนสติ๊กทับเอาแน่ตัวใหญ่ตัวกำปั้นนี่นี่เนาะ <laughs> ใหญ่คัก
สติกะเลาะอยู่นี่แหละมันขึ้นน้ำหลัง
แม่นบ่
เจอเรื่อยๆอยู่
สติ๊กก็เจอเรื่อยๆอยู่พี่น้องกันหา หาของแซ่บมากินบ้านดิ
หาย
<laughs> หอยชิ่งหลายๆพี่น้องนี่หอยชิ่งแบบนี้อืมหอยชิ่งโอ้หอยคางใหญ่ตึ๊บอืมอืมสำรวจสอดส่องสายตาอืมนี่ขนาดมีคนหอยคนเดินไปแล้วเด้อพี่น้องนี่บ่เห็นต้องสังเกตดีๆครับอืมนี่ หอยชิงแบบนี้ อยู่เป็นพวงแบบนี้ เราจะเลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ พี่น้องเห็นเปลือกมันแล้วเข้ามาเบิ่งนี่ดิ มีอยู่ โอ้ตาเราก็ได้หลายได้หันเนาะ
หือ
แม่นบ่ อันเดี๋ยวเราจิ้มเอาจิ้มเอาติ๊ก
หอยไหม
หอยนี่แหละข้างๆนี่แหละ อันเดี๋ยวเรามาไม้เขียวเขียวนี่ มันก็เด้งขึ้นมาเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยเด้ <laughs>
อืมโอเคอยู่
หอยชิง หอยชิงหอยชิง เดี๋ยวที่เก็บ โอเคจะพาเก็บแต่หอย ค้างตัวใหญ่พี่น้องจะได้ไม่ลายหูลายตาก้มๆเงยๆเนาะ
เก็บหอยอันซอน
นี่พี่น้อง สติ๊ก
จ้า
นี่ อยู่นี่สติ๊กสองตัว
ใช่
นี่ดิ
ป๊าด
นี่ดินี่คู่กัน
หอยใหญ่ขนาดเลย
โอ้สติ๊กก็เก็บที่นี่
ปกติสิเก็บหอยกระพงละ
บะ
พอน้ำเริ่มขึ้นละ
หลายอยู่ เกตดีๆสติ๊กนี่ดิดิ มันพักอยู่แบบนี้
ดีอยู่นะหอยกระพงนี่เนาะ
ลี่นะหอยกระพงอยู่ในกันเลย
ตัวบักใหญ่
อืมนี่ดิ อาปากอยู่นี่สติ๊ก นี่ไง พี่น้อง มาดิ อาปากอยู่ดีๆเด้อนี่ แลบลิ้นเสียอยู่ อือ
เก็บหอยกระพงละเจอดง
เจอดงหอยโป่งตัวใหญ่แล้วนี่สติ๊กก็เก็บอยู่
หอยใหญ่
ใหญ่อยู่เลยพี่น้อง ป๊อด
ปอดเลย
ใหญ่อยู่ดีรอบนี้
มาแต่รอบมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆได้นี่เนาะ
ใหญ่ขึ้น ที่เก็บเรื่อยๆพี่น้อง น้ำขึ้นแล้วพี่น้องผม บรรยากาศ น้ำขึ้นไวขนาดครับ น้ำขึ้นแล้วก็ที่พากันเมื่อบัดนี้ นี่ มากันพร้อมแล้วนี่แต่ของยากของกินเมื่อแล้วเนาะ นี่ก็เป็นหอยที่เรา
สารพัดหอย
หามาพี่น้อง ปนกันทุกอย่าง <laughs> ในถังเดียว ของน้องก้อยก็ได้อยู่ หอย แข้งขนคือกันเนาะหอยชิ่ง หลายๆอย่างคือกันครับ
สารพัดหอยคือกันนะจ๊ะ
แบบนี้ก็สิพากันเมื่อเนาะครับเนาะ พามา
สายแล้วพี่น้อง
เที่ยวทะเลมือนี่สาย
เมื่อยแล้ว
สาย
<laughs> ครั้งแรกครั้งแรกมาก็
แดด
มาตั้งแต่
พอได้อยากได้กินเนาะมาตั้งแต่
ตีสี่
เมนเพื่อมาฮอดหาปู
ตอนนี้ มัน
ประมาณแปดโมงเนาะ
แปดโมงแหละ
แปดโมง
เดี๋ยว
แปดโมงเก้าโมงอะเนาะ
จ้ะ
น้ำขึ้นแล้วไปพาพี่น้องเมือบัดนี้
แดดแล้ว
เอาเนาะเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ ผมและครอบครัวด้วยนะครับแล้วพบพอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ น้องก้อยน้ำแนนเด้อพี่น้อง
จ้า
ครับไปติดตามให้น้ำแนนเด้อครับ